สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องหวดศรีชาแนลเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สาวยโสคนโกหน้ามนคนน่าฮักนะจ๊ะเนาะ มาย่างออกกำลังกายค่ะพี่น้อง ย่างมาทางสวนหลังบ้าน ทางทุ่งนาเขาเจ้าค่ะ เอาวิวสวยๆ มาฝากกันนะคะ นี่จ้า ย่างลงมามันก็สิเป็นแม่น้ำเนาะค่ะเนาะ จ้า ย่างลงมาทางหลังบ้านนะแม่ค่ะ ทางทุ่งนานะจ้า ให้เบิ่งวิวสวยๆ เนาะจ้ะเนาะ กะเป็นเวลาประมาณ 4 โมงแลง 5 โมงแลงค่ะ ปกติก็คือว่าสิมาย่างออกกำลังกายอยู่แล้วทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ ที่เป็นเวลานี้คือว่าสิมาย่างออกกำลังกาย ย่างเอาเด้อจ้า บ่ได้แล่น คือย่างไปเรื่อยๆ ย่างให้มันได้ ร่างกายมันได้บริหาร ได้ยืดเส้นยืดสายจ้าพี่น้องค่ะ อันนี้คือแบบให้เบิ่งก่อน แล้วเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะคะ ทางพู้นค่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ทางพู้นย่างเข้ามาจากในบ้านเนาะค่ะเนาะ สาวยโสสิย่างมาจากในบ้าน ย่างย่างย่างมานี่ แล้วก็สิมีทางเลี้ยวออกมานี่เนาะค่ะเนาะ แล้วทางข้างๆ เลี้ยวสิเป็นจังซี่ค่ะพี่น้อง สิเป็นแม่น้ำ เป็นแม่น้ำวิวสวยๆ ค่ะพี่น้อง เป็นแม่น้ำสายยาวๆ แล้วตอนนี้ก็สิเป็นแบบว่าหน้าฝน มันก็สิแบบว่าซุ่มเขียวๆ ค่ะ ก็สิบรรยากาศดีนะจักหน่อยนึง เป็นซุ่มๆ พี่น้องเห็นอยู่บ่ค่ะ แนมไปหม่องใดก็เขียวเบิดเลย พี่น้องเห็นอยู่บ่จ้า มือสั่นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าขาตั้งกล้องมาค่ะ คือถือโทรศัพท์มา เอามาฟังเพลงซื่อๆ จ้า เวลาออกกำลังกาย บรรยากาศดีบ่ค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นแบบว่าวิวตอนแลง อากาศเย็นๆ จักหน่อยนึง มีลม ฟังเสียงนกเสียงกา พี่น้องจ๋า อากาศดีๆ สดชื่น แนมไปทางไหนก็เขียวค่ะพี่น้อง นี่เนาะจ้ะ เห็นบ่ เดี๋ยวให้เบิ่งฝั่งนี้ ให้ฟังเสียงนกกัน พู้นนกฮ้องอยู่ทางป่าไม้พู้นนะจ๊ะ ได้ยินอยู่บ่คะ นี่เนาะจ้ะเนาะ สิย่างทุกมื้อเลยค่ะ จากบ้านย่างลงมานี่ ถ้าย่างลงมานี่รวมๆ แล้วสิประมาณโลกว่าๆ เนาะค่ะเนาะ ถ้าย่างลงมาแล้วก็ตีย่างขึ้นไปก็ตีไป 3 โล ลางมื้อก็สิย่างประมาณสองรอบสามรอบ สองรอบนี่หมายถึงว่าย่างลงมาสาม เอ้ย ย่างลงมาสอง ย่างขึ้นไปสอง ก็สิเป็น 6 โล ถ้ามื้อใดย่างสามรอบก็สิได้ประมาณ 9 โลนะคะเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า ทางย่างคือมันสดชื่นนะแม่ค่ะ ที่จริงก็สิมีหม่องออกกำลังกายอยู่ค่ะ เป็นแบบว่าอ้อมสระ เป็นสวนของเทศบาล แต่ว่าหม่องหั้นคนสิหลายแหน่จักหน่อยนึง สาวยโสสิบ่ค่อยมักไปปานใดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันคนหลาย มันอ่อนอัว ติดหนทาง แล้วก็อยากไล่เสียงรถ เฮามาย่างแบบนี้คือเฮาได้บรรยากาศ ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็ย่างชมทุ่งนาจั่งซี้นะแม่ค่ะพี่น้อง ฟังเสียงนกเสียงกา จ้า มีความสุขหลายพี่น้องอยู่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิย่างกลับขึ้นไปค่ะ เพราะว่าย่างจากบ้านลงมานี่ก็สุดแล้ว สุดคือเป็นหม่องแม่น้ำนี่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิย่างกลับขึ้นไปพู้นค่ะพี่น้อง ทางกลับบ้านค่ะ ย่างขึ้นไปทางพู้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิประมาณโลกว่าๆ กะตีก็คือว่าลงมาโลเคิ่ง ย่างกลับขึ้นไปอีกโลเคิ่งกะ 3 โลจ้าพี่น้อง มื้อนี้ สิเอาแค่นี้ซะก่อน คือสิเอาแค่ลงมารอบนึงแล้วก็ขึ้นกลับรอบนึง เพราะว่าส่ำว่ากลับมาเริ่มต้นย่างใหม่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาว่าหั่นน่ะเนาะ ฝนมันตก ฝนตกแฮง เอ้ย ฝนตกทุกมื้อค่ะพี่น้องจ๋า ฝนตกทุกมื้อ บาดนี้มันมาย่างบ่ได้จ้าพี่น้อง บาดมื้อนี้บ่มีฝนค่ะ แดดออกยังก็ไม่ละก็อากาศดีก็เลยได้มาย่างพี่น้อง คันซั้นก็บ่ได้มาย่างค่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ทางที่ว่าอันสาวยโสมาย่างเนาะค่ะเนาะ อากาศดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หอมข้าว นี่ค่ะ หอมต้นใบข้าวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ค่ะ อากาศดีดี กะย่างซี้ล่ะค่ะทุกมื้อ บ่ได้แล่นนะคะเนาะ เพราะว่าแล่นมันสิเฮ็ดให้เฮาเมื่อยไว เฮาก็สิย่างเอาจ้ะ ดีกว่าเราไม่ออกกำลังกาย เพราะว่ามาออกนี่คือแบบให้เส้นมันยืด ยืดเส้นยืดสาย จ้า พี่น้องจ๋า ย่างเป็นชีวิตประจำวันไปแล้ว มื้อใดถ้าบ่ได้ย่างนี่คือแบบสิรู้จักว่าอึดอัดเจ้าของ เพราะว่าเหงื่อมันบ่ออก เฮาเคยย่าง เฮาเคยเอาเหงื่อออกเนาะค่ะเนาะ มันก็สิเฮ็ดแบบว่าอยากให้เฮาย่างซี้นะคะ พี่น้องคะ นะคะ สิเป็นทางอันย่างกลับขึ้นไปทางบ้าน เมื่อยอยู่เด้อค่ะ เดี๋ยวกลับไปกะสิไปบริหารอยู่บ้านอีกจักประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงค่ะ ไปเฮ็ดท่าบริหารประจำ ยกให้กล้ามแขนกระชับ แล้วก็เล่นปั้นก้น แล้วก็สิว่ามีเล่นแบบว่ากระชับหน้าท้อง ก็บ่ถือว่า ก็ไม่ได้ถือแบบว่าเป๊ะเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็ทำแบบว่าดีกว่าเราไม่ทำพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศต้นข้าวเขาเจ้าค่ะ อันนี้นาเขาเจ้าเด้อ บ่แม่นนาเจ้าของเด้อค่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง ข้าวเขาเจ้าน่ะ จนว่าสิได้ใหญ่สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง เห็นข้าวบ่ นี่จ้า นี่คือทางย่างกลับบ้านค่ะพี่น้อง เมื่อกี้เราเห็นบ่ ทางย่างลงไปว่าหันพู้นนะคะพี่น้อง อากาศดีดีค่ะ เมื่อยอยู่เด้ บ่แม่นว่าบ่เมื่อยเด้นี่ เมื่อยอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเด้อ มือสั่น สลับก่อนค่ะ เปลี่ยนก่อน ถ้าเอาขาตั้งกล้องมานะคะ สินิ่งกว่านี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เห็นดอกกล้วยไม้อยู่เทิงต้นไม้นี่ ตาย เพิ่งสิเห็น มาย่างทุกมื้อบ่เห็นเลยแม่จ้าพี่น้อง ตาย มื้อหน้าสิอันหาแนวมาต่อยเอากันนะนี่ เอาไปไว้อยู่ในสวนหย่อมอยู่ในบ้านพี่น้องจ๋า เห็นดอกกล้วยไม้ไหม เออ เดี๋ยวสิมาต่อยไปไว้ในสวนหย่อมหน้าบ้าน เห็นแล้ว เห็นแล้ว หย่อมหนึ่งอยู่นี่ จ้างผู้ใดมาขึ้นเอาให้เนาะ โอ้ พี่น้อง ดอกกล้วยไม้บักหลายหนึ่งค่ะ ป๊าด เดี๋ยว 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 เดี๋ยวสิจ้างคนมาเอาให้ ขอเพิ่น อันนี้ต้นไม้อยู่นาเพิ่นค่ะพี่น้อง แต่ว่าขึ้นตามธรรมชาติเนาะ ตอนเป็นต้นไม้อยู่นาเขาเจ้า แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่แพงดอกค่ะ เดี๋ยวสิลองขอเจ้าของเพิ่นลองเบิ่ง พี่น้องจ๋า งามแหม กล้วยไม้เป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่ค่ะ กล้วยไม้ธรรมชาติบ้านเฮานี่แม่จ้าพี่น้อง จ้ะ โอเค เดี๋ยวสิเบิ่งทางที่ว่าย่างเข้าไปเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นตาย่างบ่ อากาศดีบ่ จั่งซี้นะจ้าพี่น้อง